ไปลากไป เสี่ยมืดลากไป
ลากไป เสี่ยมืดลากไป ลากไปกับหิ้งได้ล่ะ
คือบ่เอาลงต่ำๆ กว่านั้นเนี่ย
โอ้ย สุดแล้ว
เอาลง เอ้ย บ่ อย่าให้มันสูงเท่านี้ เอาลงให้มันจมน้ำเลย ให้มันจมลอยๆ ไปเห็นไหม
เอาย่างขึ้นมานี่
โอ้ย มันหลบเบิด กันบ่ต้องหอดฟังจังซี่
มันบ่จุ มันบ่สุด
ย่างเขา
ด่างสิ เห็นบ่ ไปเป็นด่าง ด่างได้บ่มีติด่างได้ขาว
ได้
แค่นี้มั้ย เอาแค่นี้
ฮะ
บ่มี
นี่คันมีสิก็ต้องเอาเลิกๆ นี่มันตื้น มันต่ำ
ได้อยู่
ดากให้มันอยู่พูน
ดากมันต้องอันนี้นวงๆ นะเนาะ
เออ ดากเลิกๆ
ดากตรงๆ สิ
โอ้ นะ พุ่น พุ่น
มืดๆ
ไปดึง ดึงกลางลูก ดึงกลาง
ดึงกลาง ดึงกลาง เป็นบ่น่ะคนนั้น
โอ้ โอ้ย ประมาณอยู่ โอ้ย มัน
โอ้ มันยกขึ้นเร็วโพดพบ
ขึ้นดี ตาบ่มีเนาะ ทั้งปุ่น ทั้งปุ่น จะได้พอสองตัวบ่นี่
โอ้
มาทางไหน เอาขึ้นทางไหนบ้าง
ไม่ออกก่อนน่ะ อุ้ย
เฮ้ย ปลานิลออก
อุ้ย บ่ค่อยถึงเนาะ
สิเบิดแล้วมั้ง
หมดแล้ว
เบิดแล้ว เบิดแล้วปลา
หมดแล้ว